สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai Living Guam USA ค่ะ วันนี้ยายมารีมาเปิดคลิปที่กวมแล้วค่ะ อันนี้ยายมารีพาทุกคนมาเปิดคลิปในรถ เพราะว่าวันนี้ยายมารีจะพาทุกคนไปงานลอยกระทงที่กวม USA นะคะทุกคน ที่กวมเขาก็จะฉลองวันลอยกระทงช้ากว่าเมืองไทยนิดหนึ่ง เพราะว่าที่นี่มีแต่คนทำงานเนาะเขาก็รอถึงวันอาทิตย์ถึงได้จัดงาน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะทุกคน ที่นี่กวม USA เขาก็เลยจัดงาน ลอยกระทง สืบสานประเพณีไทยเนาะ ยายมะลิก็เลยจะพาทุกคนไปเที่ยวงานลอยกระทงค่ะ วันนี้ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ยายมะลิก็มาถึงงานแล้วค่ะ มาเที่ยวงานลอยกระทง ไม่รู้ว่า <laughs> ตอนนี้ยายมะลิกับเพื่อนก็มาสายแล้วไม่รู้ว่ายังมีกระทงอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ วัดที่กวมก็จะเล็กๆนะคะ ทุกคนวัดไม่ใหญ่ เขาจัดงานที่วัดกัน เพื่อนยายมะลิกำลังเดินไป
Hi.
Hi.
Oh, almost, yeah.
Almost, yeah.
Almost, yeah.
But
They still have some.
still have some food over there. Yeah, you can look the food and you can buy the กระทง and you can put in the water there. มาถึงงานแล้วค่ะ โอ้ยสวยจำไม่ได้เลย มาถึงงานแล้วค่ะ งานลอยกระทง มาดูว่าเขาขายอะไรกันมั่ง เขามีขายอะไรเนี่ยผัดไทย มีขายผัดไทย อ้าวคุณแม่สวัสดีค่ะ
ไปยังไงมายังไง
หัวตะมา
ลูกก็มา
Happy วันลอยกระทงค่ะคุณแม่
โอ้ยปีลอยกระทง
ยายชะลอสวัสดีค่ะ Happy ลอยกระทงค่ะ จำได้ไหม
ยายประจำมะลิไง
แกจำแม่หนูไม่ได้แล้ว
ขนาดอยู่ด้วยกันประจำยังจำไม่ได้
แม่ค้าสวัสดีลอยกระทงค่ะ
โอ้ยสวัสดีจ้า ว่าไงจ้า
โอ้ยแม่ค้าคนสวยตำส้มตำ
แล้วมา เลยสเลดเลย
มา late ดีกว่าไม่มานะคะ <laughs> Happy ลอยกระทงค่ะแม่ค้าตำส้มตำนี่แม่ค้าคนสวยตำส้มตำเอาเลยลุย ครกเล็กไปหรือเปล่าคะแม่ค้า
ใหญ่ใหญ่ไปมัน
ตำไม่ม่วนเหรอ
จำไม่ม่วน
<laughs> <laughs> นี่ ที่กวมก็มีส้มตำนะคะ นี่ ตำอะไรตำไทย
ตำไทยค่ะ
อ๋อใส่ปูด้วย
ไม่ใช่ คนขายมาแต่เช้าจัดไง
หอม โอ้หอมมากเลยเนี่ย อันนี้ส้มตำนะคะที่กวม นี่พี่เพลินแม่ค้าคนสวยตำแซ่บมากโอ้น้ำลายไหลเลย นี่ ที่กวมก็มีส้มตำนะคะ น่าอร่อย <laughs> นี่ค่ะที่กวมเขาทำเขาก็จะทำสระแบบนี้นะคะทุกคน สระแบบว่า ขึ้นมาง่ายๆเนาะเพราะว่ามันเป็นที่นี่ที่เป็นที่ US นะเขาก็ทำแบบนี้ พุทธรูปแล้วก็จะเอากระทงลอยแบบนี้ ก็ทำ เขาก็จะทำไว้แบบนี้ ทำสระไว้เล็กๆมันไม่เหมือนที่บ้านเราบ้านเราจะมีสระเนาะแต่ที่ไม่มีก็เลยต้องจำลองขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ค่ะอันนี้วัดที่กวม USA ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน มีศาลาอันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ นี่ค่ะก็จะเป็นอันนี้ก็คือโบสถ์นะคะทุกคน โบสถ์นี่ก็จะเป็นศาลาตรงนี้ ที่เขาจัดงานก็จะเป็นแบบนี้ งานเล็กๆค่ะทุกคนเพราะว่าที่กวมคนไม่ค่อยเยอะเนาะ อันนี้คนเขาก็กลับหมดแล้วเหลือแค่นี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายกระทง ค่ะมาเที่ยวงานลอยกระทงค่ะ นี่ชุดน้านงคนสวยนี่ชุดสวย ขนมจีนขนมจีนส้มตำเอา
ขนมจีนส้มตำ
นี่เจ๊ส้มตำ นี่เอาส้มตำ
ไม่เอาใส่ปลาร้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ปลาร้ามันก็ไม่แซ่บสิเนาะถ้าไม่ใส่อ่ะ
ชอบกิน
น้องแนนเจียมยาเลย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่ทำน้ำข้นดี
นี่ <laughs>
นึกว่าเขาไม่เลิกง่ายไง หมดแล้วนี่พี่ติ๋มให้มา <laughs> พี่ติ๋มบอกว่าของพี่ไปกิน
มารีเอานี่ไหม
ไม่เป็นไรเนี่ยหนูมีแล้วไม่เป็นไรคืออะไร
ไม่รู้อะไร
เดี๋ยวกระเด็นเข้าตา คืออะไรอ่ะเอาลูกชิ้น
เก็บจิวเวลรี่
ป้ากระเป๋าไปใส่ด้วยเนี่ย
เท่อะ
ชอบเนี่ยชอบเนี่ยชอบ ต้องมันต้องอย่างนี้
นึกว่าไม่หรอก
นี่คำฟองตัวจริงมาแล้วครับผม
ชาติ
นี่ของแท้นี่
ไม่ต้องค้นขึ้นไปใส่ถุงเท้าสิลูกกองไว้กองไว้กองไว้มา
อะไร
Where the purse? ทำไมอะคะเอาอะไร มันจะเอาคราวนี้
อร่อยมาก
อ๋อเพราะเห็นโนราใส่ของเขา
เขาชอบก๊อปปี้ทุก
อ๋อ
เจ๊จะไปไม่ไปเนี่ย
ไม่ไป มีคนส่งแล้ว
เอามี
ไม่เจ้ามือไหล
ก็บอกว่าอย่าเดินมาก็บอกเดินไปก็เดินไปเลย
ไปเลย
บาย
ใครที่มา
มีไก่มาไปไง
เอาขวดเอาขวด
บายบาย
เจ๊จริงเหรอ
เออ
เนี่ยมีคนขับ
ไรหลอกรถเยอะแยะ ไม่มีรถกูก็เดินร้องไห้กลับบ้าน
มันกินขนมจีนเหมือนมันบ่ใส่น้ำยาเลยว่ะ
เฮ้ยมันเผ็ด
ไอ้น้อง อ้าว ทำไม ให้แกกลับไปก่อนนี่
ให้แกเดินล่วงหน้าไปก่อน ให้แกเดินล่วงหน้าไปก่อน
เห็น
เอานี่กลับบ้านเด้อ
อย่างนี้
ครับตะเกียบอ่ะ
อ๋อที่เอามาเหรอ
ใช่ เพราะว่ามันจะไม่มีงานอะไรแล้วพระก็ไม่อยู่สงกรานต์เด้สงโอ้ยหามึง
รอดูก่อนก็ได้มั้ง
มีคนเรามาบวชชี
รอพระรอพระ
เรามาบวชชี
เอามาให้ที่นี่
เออดีเนาะดีดี
มันเป็นชุดนี่
เออใช่ดี
ใช้ดีพี่น้อง
ได้ดีเนาะเอามาให้เขาไป
ตะเกียบเขาก็ทำสวยด้วย
ใช้ดี
ชอบไม้ชอบสีไม้
โอเคค่ะทุกคนเป็นไงมั่งยายมารีพาทุกคน ไปเที่ยวงานลอยกระทงที่กวมค่ะทุกคน ที่กวม USA ที่นี่ก็แบบว่าคนไทยมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะมันก็จะเป็นงานเล็กๆแล้วก็ตอนยายมารีไปเขาก็ งานเขาก็เริ่มจะเลิกแล้วเพราะว่า เขาเริ่มงานเที่ยงแล้วก็เสร็จ6 โมงใช่ไหม ยายมารีกะว่าจะไปสักบ่ายสองบ่ายสามเนาะเพราะว่าแดดมันร้อนก็เลยพอไปถึงอ้าวเขาเก็บร้านแล้วอะไร เกือบไปไม่ทันเขา <laughs> ก็มันก็เลย เหลือคนมาหยอมมาแหยมมาหยอมมาแหยมภาคอีสานหรือว่าเหลือคนเหลือน้อย <laughs> เกือบไปไม่ทันเขาค่ะทุกคน ก็เลยได้ ไปถ่ายทุกคนดูเนาะว่าที่กวมถึงจะเป็นเมืองเล็กแต่ก็ยัง เก็บประเพณีไทยหรือว่า สานต่อประเพณีไทยเนาะยังมีลอยกระทงพาแบบว่าลูกคนไทยที่นี่ที่เขาเกิดที่นี่เนาะแบบฝรั่งอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าประเพณีไทยเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีให้เด็กๆได้ดูนะคะทุกคน โอเคค่ะตอนนี้ยายมะลิเขากลับมาถึงบ้านแล้ว พาทุกคนไปดู วันลอยกระทงที่กวม USA ค่ะโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ